Nine Payakon จะมาบอกเล่าเรื่องราวการทำนายช่องสี่เหลี่ยมนะคะ ที่อยู่ระหว่างเส้นสมองกับเส้นใจก็คือช่องนี้นะคะ นี่คือเส้นสมองและนี่คือเส้นใจ เราจะมาทำนายช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้กันค่ะ ถ้าใครก็ตามนะคะ ในช่องสี่เหลี่ยมเนี่ยกว้างมากนะคะ ลักษณะช่องสี่เหลี่ยมกว้างก็คือเส้น เส้นสมองลงมาลักษณะแบบนี้ แล้วก็เส้นใจก็ขึ้นไปแบบนี้ ทำให้ช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้กว้างมากๆเลยนะคะ คนที่มีช่องระหว่างเส้นสมองกับเส้นใจกว้างมากนะคะ ก็จะเป็นคนที่ ทำอะไรมักจะทำตามใจตัวเอง ทำตามอารมณ์ของตัวเองเป็นใหญ่นะคะ ยึดเอาความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ความพึงพอใจของตัวเองเป็นที่ตั้ง แบบต่อไปนะคะ ถ้าใครก็ตามนะคะ ช่องสี่เหลี่ยมเนี้ย ในช่วง เนิน อาทิตย์ก็ยังน้อยอยู่ แต่พอพอมาช่วงเนิน เนินศุกร์ก็คือช่วงนี้นะคะ ช่วงเนี้ยจะค่อนข้างที่จะกว้างนะคะ ช่วงเนี้ยกว้าง กว้างกว่าบริเวณตรงนี้นะคะ ช่องสี่เหลี่ยมใต้เนินอาทิตย์แคบ แต่ช่องสี่เหลี่ยมใต้เนินเสาร์กว้างกว่าช่องใต้เนินอาทิตย์ ลักษณะแบบนี้นะคะ จะเป็นคนที่มักจะสนใจในเรื่องของเกียรติยศชื่อเสียงเงินทองโชคลาภมากกว่าอย่างอื่นนะคะ ให้ความสำคัญนะคะ ห่วงในเรื่องของเกียรติยศชื่อเสียงของตัวเองมากๆ เป็นคนที่รักเกียรติรักชื่อเสียงของตัวเองมากๆนะคะ แต่ถ้าช่องสี่เหลี่ยมนี้นะคะ ใต้เนิน ใต้เนินอาทิตย์เนี่ยกว้าง แต่ไปอยู่ใต้เนินเสาร์เนี่ยแคบนะคะ ใต้เนินเสาแคบ แต่พอใต้เนินอาทิตย์เนี่ยตรงเนี้ยกว้างมาก ใครที่มีลักษณะแบบนี้นะคะ จะเป็นคนที่ เอาความคิดเห็นของคนอื่นมากจนเกินไปนะคะ มักจะไม่เชื่อความรู้สึกนึกคิดของตัวเอง เป็นคนที่ไม่ค่อยที่จะมั่นใจในความคิดหรือความสามารถหรือเอ่อไม่ค่อยเชื่อตัวเอง แต่จะเชื่อในคำพูดของคนอื่นนะคะ เชื่อในความรู้สึกนึกคิดของคนอื่น ใครพูดอะไรก็มักจะเชื่อนะคะ มากกว่าความรู้สึกนึกคิดของตัวเอง เห็นแก่คนอื่นมากกว่าตัวเองนั่นเองนะคะ ต่อไปถ้าเกิดว่าใครที่มีช่องสี่เหลี่ยม ในมือนะคะ แคบลักษณะบีบเข้ามาลักษณะนะคะค่อนข้างแคบสี่เหลี่ยมค่อนข้างแคบลักษณะแบบนี้ เจ้าชะตาจะค่อนข้างเป็นคนที่มีจิตใจที่คับแคบนะคะไม่ค่อยที่จะเผื่อให้ใครไม่ค่อยที่จะช่วยเหลือใครมักจะ เอ่อเห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้นะคะไม่ค่อยฟังคนอื่นไม่ค่อยที่จะเห็นอกเห็นใจคนอื่นนะคะเอาเอาความคิดหรือเอาความรู้สึกของตัวเองเอาผลประโยชน์ของตัวเองเป็นสำคัญค่อนข้างที่จะตระหนี่ทีเหนียวหรือจิตใจคับแคบแล้วก็ค่อนข้างที่จะอารมณ์เนี่ยค่อนรุนแรงทีเดียวเลยนะคะ และสำหรับผู้ที่มีช่องสี่เหลี่ยมระหว่างเส้นสมองกับเส้นใจที่ขนานกันไปตลอดดีๆนะคะ ทั้ง ทั้งหมดเนี่ยในช่องสี่เหลี่ยมเนี่ยดูพอๆกันเลยนะคะขนานกันไปได้ด้วยดี ยาวลักษณะแบบนี้นะคะขนานกันไปลักษณะแบบนี้เท่ากันไม่ว่าจะใต้เนินอาทิตย์ก็ใหญ่เท่าๆกับใต้เนินเสาลักษณะแบบนี้เป็นลักษณะที่ดีนะคะบ่งบอกว่าเจ้าชะตาเนี่ยจะเป็นคนที่ใจคอกว้างขวางอบอ้อมอารีมีเมตตาใจกว้างนะคะ ใครที่เข้ามาขอความช่วยเหลือ ขอการสนับสนุนต่างๆก็มักจะใจดีให้ง่ายนะคะยอมช่วยยอมให้ปฏิเสธคนไม่ค่อยเป็นนะคะเป็นผู้ที่มี จิตใจกว้างขวางอบอ้อมอารีนั่นเอง และถ้าเกิดว่าในช่องสี่เหลี่ยมของใครก็ตามนะคะช่องนี้มีเส้นขุขุขะขะเยอะนะคะมีอะไรที่มันตัดตัดขวางขวางเยอะไม่ค่อยที่จะ สบายตาสักเท่าไหร่มีเส้นตัดตัดขวางขวางเยอะจะเป็นคนที่จิตใจหงุดหงิดนะคะใจคอหงุดหงิดโกรธง่ายใจน้อย จิตใจฟุ้งซ่านมักไม่ค่อยมีความสงบภายในจิตใจนั่นเองค่ะ แล้วถ้าภายในช่องสี่เหลี่ยมนี้นะคะ ในมือของใครที่มีสัญลักษณ์รูปดาวหรือ ดอกพิกุลนะคะ อยู่บริเวณ ช่องสี่เหลี่ยมนี้และอยู่ใต้เนินอาทิตย์ อันนี้เป็นสัญลักษณ์ที่ดีมากๆเลยนะคะ เป็นสัญลักษณ์ที่บ่งบอกว่าเจ้าชะตาจะเป็นผู้ที่มีชื่อเสียง ได้รับความสำเร็จในชีวิตโดยเฉพาะในเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีอำนาจวาสนาบารมีนะคะและมั่งมีเงินทองมีเกียรติยศชื่อเสียงเงินทองมีโชคลาภนะคะและถ้าเกิดว่าดาวนี้นะคะไปอยู่ใต้ เนินเสาก็คือบริเวณใต้นิ้วกลาง เจ้าชะตาจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในเรื่องของอาชีพการงานหรือการเรียนนะคะ การดำเนินชีวิตจะราบรื่นมีโชคดี ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง การงานจะมีโชคมีลาภมีความมั่นคง ทำให้ชีวิต รุ่งโรจน์รุ่งรุ่งเรืองนั่นเองค่ะ สนใจดูดวงส่วนตัวกับ nine payakon แพ็กเกจการดูลายมือมีให้เลือกสามแพ็กเกจ ดูดวงไพ่ยิปซีหรือไพ่ออราเคิล แพ็กเกจการดูดวงเพื่อตอบคำถาม เริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท สักลายมือเศรษฐี หรือจะเรียนดูลายมือออนไลน์กับ nine payakon เรียนจบแล้วมีใบรับรองให้ แอดไลน์ที่ ไอ ดี ไลน์ แอด nine payakon